สวัสดีครับ ต่อยอดพัฒนาก้าวหน้ามั่นคงนำเสนอเรื่องราวตำบลต้นแบบ ตามโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนมาแล้วหลายชุมชน ซึ่งแต่ละแห่งต่างก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจ สามารถเป็นแบบอย่างให้ตำบลอื่น ๆ ในการสร้างความมั่นคง และสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างยั่งยืน และในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตำบลสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำบลต้นแบบที่มีเรื่องราวไม่ซ้ำใคร หากจะพูดถึงลักษณะพื้นที่ของที่นี่เป็นที่ราบครับ มีขนาดพื้นที่ 360 ไร่ ประกอบด้วย 10 หมู่บ้าน 2,663 หลังคาเรือน มีประชากรรวม 13,688 คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 70 นับถือศาสนาพุทธร้อยละ 30 สำหรับอาชีพของชาวตำบลสะบ้าย้อย เขาทำการเกษตรกันครับ มีทั้งสวนยางพาราและสวนผลไม้ รายได้เฉลี่ย 49,356 บาทต่อคนต่อปี
ที่มาของโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนี้นะครับทางตำบลสะบ้าย้อยเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณมา ก็ได้มีการจัดการประชุมสภาตำบลสะบ้าย้อย เพื่อพิจารณาปัญหาความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งโครงการนี้จะมีเงื่อนไขในการทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดี ทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น
มันมีคนว่างงานเยอะแล้วก็การศึกษาต่ำเพราะเด็กในชุมชนมันไม่ค่อยมีโอกาสไปเรียนพ่อแม่ยากจนครับมีลูกหลายคน แล้วก็ปัญหาความมั่นคงเกิดขึ้นในพื้นที่ ชาวบ้านไปทำมาหากินไม่ค่อยสะดวกยาก็ราคาตกต่ำนะครับพืชเกษตรทุกอย่างตกต่ำหมด ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคด้านอื่นมันจะสูงขึ้น
ทางตำบลของเรานะครับจึงได้พิจารณาโครงการออกเป็น2ส่วนก็คือ1ทางเราได้เล็งเห็นว่าในพื้นที่ตำบลมีกลุ่มเปราะบาง ประกอบไปด้วยผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ยังขาดแคลนห้องน้ำเขาไม่สามารถที่จะมีห้องน้ำใช้งานในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันก็คือเขาใช้พื้นที่ด้านหลังของบ้าน ซึ่งมันก็ไม่ถูกสุขลักษณะ
โครงการที่ทำห้องน้ำผู้ใหญ่บ้านทั้ง9หมู่บ้านคัดผู้ด้อยโอกาสและผู้เปราะบางมาทั้งหมดได้14หลังคาเรือนบางหมู่บ้านก็ได้ไป2หลัง
ลุงมีความรู้สึกยังไงครับที่ได้รับการช่วยเหลือการสร้างห้องน้ำ
รู้สึกดีใจมากก่อนหน้านี้ลำบากนะ
ในส่วนของโครงการที่2นอกจากเราช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางแล้วเนี่ยเราต้องส่งเสริมอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ เนื่องจากตำบลสะบ้าย้อยเนี่ยมีกาแฟที่มีชื่อเสียงก็คือกาแฟพันธุ์โรบัสต้าแล้วก็จะมีโรงคั่วกาแฟอยู่ตำบลเนี่ยจึงเล็งเห็นว่าถ้าสนับสนุนพันธุ์กาแฟเป็นรายได้เสริมให้กับพ่อแม่พี่น้อง โดยใช้พื้นที่ล่องสวนยางในการปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าซึ่งถ้าเกิดผลผลิตมีการเจริญเติบโตก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องและจะส่งผลให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น
สำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยค่ะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าในตำบลสะบ้าย้อยนะคะ โดยมีสมาชิกที่สนใจการปลูกกาแฟจำนวน 100 ราย เราได้มอบต้นพันธุ์กาแฟจำนวน 150 ต้นต่อคน ปุ๋ยจำนวน 1 กระสอบ และกรรไกรตัดกิ่งจำนวน 1 ด้ามค่ะ เราจะเข้ามาแนะนำการปลูกกาแฟว่าจะปลูกยังไงดูแลรักษายังไงไปตลอดจนกาแฟให้ผลผลิตค่ะ ทางเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยค่ะ เรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสะบ้าย้อยอยู่ที่ตำบลบ้านโหนดจะเป็นแหล่งรองรับซื้อผลผลิตของเกษตรกร โดยตอนนี้รับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 25 บาท
ความต้องการมันตอนนี้มันก็มีอยู่เยอะครับนะคนที่จะปลูกอีกมันมีเยอะว่าจะเพิ่มพื้นที่ปลูกอีกต่อไปว่าจะจัดตั้งเป็นกลุ่มกาแฟของโรบัสต้าของตำบลสะบ้าย้อย
ในอนาคตของตำบลสะบ้าย้อยนะครับก็ยังคงมุ่งเน้นที่จะให้ประชาชนอยู่ดีกินดี การส่งเสริมอาชีพก็ยังคงเป็นภารกิจสำคัญของตำบลที่จะต้องส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ตามที่ตำบลได้คิดไว้ใบกระท่อมอาจเป็นทางเลือกหนึ่งที่อาจจะสามารถส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้เนื่องจากพื้นที่ของตำบลสะบ้าย้อยมีความเหมาะสมในการเพาะปลูกใบกระท่อมที่รัฐบาลเพิ่งได้ปลดล็อกให้เป็นพืชที่ถูกต้องตามกฎหมาย นอกเหนือจากใบกระท่อมแล้วก็ยังต้องส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐาน ห้องน้ำก็ยังต้องเป็นที่ต้องการ เวลาลงพื้นที่ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องก็ยังพบเห็นถึงความยากลำบากของการที่ไม่มีห้องน้ำอยู่ ดังนั้นห้องน้ำก็ยังคงต้องส่งเสริมกันต่อให้ชาวบ้านได้พ้นทุกข์ในตรงนี้ไป
การลดความเหลื่อมล้ำบรรเทาความเดือดร้อนสร้างสุขให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือการพัฒนาที่จะช่วยสร้างสันติสุขได้อย่างแท้จริงครับ
ขอขอบคุณโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่ทำให้พี่น้องในชุมชนอยู่ดีกินดีขึ้นครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในตำบลสะบ้าย้อยในวันนี้ อาจเป็นเพียงรากฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แต่ก็นับเป็นฐานรากที่สำคัญที่ประชาชนในพื้นที่ต้องการ หากได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง ทั้งจากภาครัฐ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เอง เชื่อว่าตำบลสะบ้าย้อยจะมีเรื่องราวบทใหม่ๆ ให้เราได้ติดตามไปอีกแน่นอน
Terima kasih pada kerajaan, tak ada tahu rakyat.
สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร